ตัดครอบครัวแต่งงานกับผู้ชายอายุ 80 มึงเคยได้ยินข่าวไหม อีกรายหนึ่งเล่า ไอ้บ่าวอันอายุ 18 ปี พ่อแม่มีลูกคนเดียว ต้องการให้ลูกเป็นเรือนเป็นรังตั้งแต่เดินๆ พ่อแม่ต้องการจะอุ้มหลานไวๆ ก็ผู้หญิงในหมู่บ้านที่สาวที่สวยที่รวยที่สุด มันไม่ตกลงไม่โอเค วันที่มันตกลงปลงใจกับเจ้าสาวอายุ 80 รุ่นย่า ไอ้บ่าวอัน มันว่ามันตกลงกับผู้หญิงคนนี้แล้ว พ่อแม่คัดค้านไม่ได้ มันบอกว่าถ้าไม่ได้แต่งงานกับผู้หญิงรุ่นย่าคนนี้มันยอมฆ่าตัวตาย พ่อแม่ก็ลูกฆ่าตัวตาย จัดขันหมากไปแต่งงานกับผู้หญิงรุ่นย่า กับลูกใภ้เลยไม่รู้พ่อแม่เรียกพรือ เรียกลูกทวดหรือว่าลูกยาย รุ่นย่า พอแต่งงานกันเสร็จปรากฏว่าอยู่ไม่เท่าใดตายจากไปข้างหนึ่ง กูว่าเจ้าสาว กัน 80 แล้ว เจ้าบ่าวอายุ 18 เด็กกำลังดีแล้ว ยกล้อตาย เจ้าสาวมึงเชื่อได้ ตาย เจ้าบ่าวตายครับ อ๋อ กินนมหมดอายุไหม มันตายพรือเจ้าบ่าว ไม่รู้ทำมาพรือ ฟันปลอมเจ้าสาวหลุดเข้าคอเจ้าบ่าว กลางฟันปลอมเจ้าสาวตายก่อน กำสมควรตายอย่างนี้กับเปรตๆ แบบนั้น อย่าไปได้ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้เพ มึงเข้าใจเสียกัน ในโลกนี้ แต่ว่ามึงกับน้องราปีพอได้ตีกันอย่าเถียงเสียหาย ไอ้นุ้ยมันพูดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้เพ มึงแหลงมั่ง ไอ้โตแหลงมั่ง แหลงไอ้เท่งเปื่อนทุกมั่ง มึงไม่ได้ยินเดี๋ยวหนูนุ้ยมันว่า ขนาดพ่อมันแต่งงานกับแม่วัวกำนันเลย ที่โป้ได้ลูกมาตัวไก่นู่น ไอ้เจ้ ไอ้โตหยุด เจ็บแทนแม่มแรงมามา อ๋อ แล้วปะเรา แหลงเป็นแบบนั้น มึงกับกูอย่าเป็นเพื่อน อย่าทำหลังกันดีกว่าเลย มึงก็โกรธเลยนักหนา เรื่องไม่จริง ยัดแทนแม่มใครว่าไม่จริงอะ กำเลวเป็นนะ กูไม่ได้เตะก็ไปเลย กันนี้แหลงกับเราเนี่ยจริงนะ กูนี่หมอแลดวงแล้วว่ากูพบเนื้อคู่สักคนแล้ว มึง หมอว่าเกณฑ์คู่กูต่อไปนี้อายุจะน้อยกว่ากู อยู่สวยๆ ตัวขาวๆ ผมยาวๆ อยู่แก่ๆ อย่าแลเลย ต้องแลคนใกล้ตัว ถ้าอยู่แก่ๆ คนใกล้ตัวก็ เฮ้ย เห็นกันใจ จริงก็ใช่จ้ะ เหยียดผมได้ปานนั้นจริงอ่ะ โดยกูไม่ตี ไม่ขี้ ไม่ตดสัก 3 ปี อะไรจะกัน มึงอย่ามองข้ามความปลอดภัยในใจห้องจริงนะยะ อธิบายเอิ้นแก่เจ้าอากองดู โอ้ย ยัง ให้มันแหลงมันตะ หมาคาบปลาป๋องนี่ มันได้กินจำเปิดเป็น แต่คาบนี่ คาบปลาไปถึงตั้ง ตั้งก็ถึงเอาตีนเขี่ย เขี่ยถึงเอา เอา เอา พอเอาแล้วถึงไม่ได้ทำซื้อกาบลาว กาบลาปาไปตั้งทุกเดือนแล้วตีนเขี่ย เขี่ย เอาลาว เจ็ดเจ็ดแม่หมากู หมาคาบปลาป๋องไงเจ้านะ แหลงจะปรีด มาสิ